สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับเม็ดส้มทั้งหมด ยี่สิบ คนนะครับ เพียงกติกาง่ายๆนะครับ คุณแค่ไม่ออกกันเวทไม่ว่าคุณจะเป็นสายแท้งสาย carry สาย mage หรือว่าสาย assassin ใครฆ่าก่อน สาม kill ได้ ถือว่าชนะไปเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าดิวจะชนะทั้งหมดกี่ตา ไป โอ้ยมึงเม้นอะไรกันวะเนี่ย
เตียวเล่นเกมไม่ได้ครับ
เฮ้ย มึงเชียร์กูบ้างเถอะ
พี่แรงละไงห้าร้อยเก้าสิบห้า
ไม่มีใครเชียร์กูเลยทำไมวะ เบื่อแล้วเนี่ยคนดู
ซีฟอเรเจอร์
ไม่อยากคุยด้วยแล้วเนี่ย เฮ้ยจะตีกู เฮ้ยกูตายกูตาย เรามาเริ่มกันเลยครับเกมแรกเราเจอกับเตียวนะครับ เกมนี้เป็นน้องเตียวและผมเป็นตูเลน
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอวี
อันนี้เตียวเม็ดส้มนะครับเกมแรกเดี๋ยวดูกันว่าเราจะชนะได้ไหม ดึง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  ไปเลย มาครับ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
เขาน่าจะออกเป็นฟินิกเทียนะผมคิดว่าอ๋อที่สำคัญนะครับ
สู้กับศัตรู
ถ้ากันซีซีไม่ได้แล้วเจอลุงทองส้มเท่ากับ
สามศูนย์ สามศูนย์ จบ สามศูนย์เกมจบนะครับใครได้เลขสามก่อนคนนั้นชนะไปเลยนะครับหรือว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมไฟสักทีเราเอ็นบ้านก็ได้เช่นกันนะครับเพื่อให้ไม่เสียเวลากันเกินไปนะครับเกมแรกผมเจอกับน้องเตียวนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เอาจริงๆแล้วผมแบบอืม มาดิน้องเตียว มาดิน้องเตียวนี่นะเอาไปก่อนเลยหนึ่งคอมโบ ไปก่อนเลยละกัน เฟิร์สระบัดหนึ่งศูนย์ก่อนเลยละกันนะจ๊ะ มา เกมแรกเราจะเอาชัยชนะมาก่อนนะครับ เป็นเลิกเป็นชัย ไปครับ ฮึบหลบก่อนครับหลบก่อน มา เฮ้ย เฮ้ยเขาเคลียร์คีป่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยขอโทษครับขอโทษครับโอ้ขอโทษครับขอโทษครับโอ้แรงแท้เล่นแรงแท้โอ้ ฮีมันรอดได้ไงวะ
หนึ่งถึงหนึ่งเมตร
เจตนาผมแค่อยากเจอเม็ดส้มทุกคนน่ะ
โอเคเฮล
เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม สองศูนย์ คุณสวัสดิ์ ไปละจู้ ไปแล้วนะจ๊ะตอนเนี้ย ขอไปกันนะจ๊ะยังไม่ได้ออกของเลยกำลังคิดอยู่ว่าจะออกอะไรดี เราดูกัน อืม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 มงกุฎเลยแล้วกันครับ เสร็จอย่างนี้เสร็จอย่างนี้เสร็จ บายครับฝากกดยอมแพ้ด้วยครับ หนึ่งศูนย์ เอาละครับเกมแรกครับผม หนึ่งแล้วนะครับทุกคน มาแล้วเลขหนึ่งงามๆนะจ๊ะเม็ดส้มเตรียมตัวนะจ๊ะเม็ดส้ม มา เกมนี้ เจอเรียวมาครับเม็ดส้ม ตูเลนเม็ดส้ม วี เอส เรียวมาเม็ดส้มนะครับ
เล่นยังไงให้เล่นเม็ดส้ม
มาครับทุกคน
เล่นแบบนี้ได้แต้มไหมครับ
เรียวมะ
ดีนะไม่ใช่ฟอเรนห้าร้อยห้าสิบห้า
จริง ดีนะไม่ใช่ฟเลนน่ะดีนะที่เป็นเรียวมะเรียวมะเรียวมะมาดิเฮ้ยมาดิ มาดิ สู้นะเว้ย สู้ชีวิตนะเว้ยไม่กลัวนะเว้ย
เล่นแบบนี้ได้แต้มเม็ดไหมครับ
เฮ้ยอย่าทำข่อยได้บ่โอ้ยโอ้โหโอ้
เรียวมะมันแพ้ประชิดครับยัดเลยพี่
โอ้ขอโทษครับพี่ครับโอ้ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ โอ้เฮ้ย เฮ้
แตก
กูแตก
ผมเล่นเป็นปียังไม่ได้เลยโถ
เชย
Who disturbs my slumber?
เชี่ยแตก เฮ้ย
ห้า
สาธุสาธุสาธุมาดิมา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 
เรียวมะมันแพ้ประชิดตัวยัดเลยพี่
เออ
ของแท้ จอมยุทธปะทะซามูไร
โอ้โหเฮ้ยโคตรแรงเลย
จะไหวไหมนอ
เฮ้ยเรียวมามันตึงจังวะ มันเก่งว่ะอันนี้คือ skill play ดีเว้ย เราก็เห็นแล้วก็น่าจะรู้แล้วเนี่ย โคตรตึงแต่ไหวแค่นั้นแหละแป๊บนึงนะขออนุญาต
อดีตส้มได้ไหมครับ
ขออนุญาตเม้มเม้มอดีตส้มได้ไหมครับอดีตส้มไม่เอาครับขอเป็นส้มปัจจุบันดี
A title is nothing but empty words.
กว่านะครับ อาจจะถ้าอดีตส้มหืมเฮียแต่ถ้าอดีตส้มเยอะๆหน่อยแล้วก็อาจจะเล่นด้วยก็ได้ก็แล้วแต่ว่าแบบทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกูจะตายแล้วเฮ้ยมันโหดเกินกูไม่ไหว อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเรียวมา เรียวมาใจเย็นๆได้ไหมเนี่ยขอฟาร์มก่อนเลยไหมคือเราแบบสู้แบบลูกผู้ชายได้ปะรอของเอาปะ
ยับ
เชี่ย
Silence is golden.
โย
โลกเขียวได้ไหมครับ
โย โย โย
ผมฟอเรนเม็ดไหวครับ
โย ที่เผลอที่เผลอจ้าที่เผลอจ้า
อย่างตึง
ที่เผลอจ้าโยโย่จ้าช็อตเนี้ย
แรงดึงเลยห้าสิบห้า
โดนไปนะที่เผลอ
กระบี่มือหนึ่ง
เขาบอก กระบี่มือหนึ่งครับผมอือหือไม่ต้องพูด
Do the
ไม่ต้องพูดเยอะมันเจ็บคอ
เล่นทูเลนครีฟโชว์ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะอะไรอ่ะ มาดิ มาดิ
โคตรจัดสุดหล่อ
มาดิเฮ้ย เฮ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้เฮ้ยออกไงวะเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าตีกูเฮ้ยกูตายกูตาย
ออกไงทีนี้ห้าร้อยห้าสิบห้า สิบห้า
โอ้ยคีบตีตาย
พระเอกไงก็ชนะครับ
คีบตีตาย
มันไม่อ่านถึงผมอ่ะ
โอ้ มันไม่รู้เรื่องไอ้คีบมันไม่รู้เรื่องไอ้คีบอะ
คือ เวอร์
Who disturbs my
สู้ป้อมไม่ไหว
เชี่ย
slumber?
มูห้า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 
โอ้ ย
ไม่นับนะ
คีบแม่งไม่รู้เรื่องเลย
ที่โดนป้อมตีตายไม่ใช่โดนคลิป
มึงมาดิ
มันจะคมแค่ไหนกันมามา
จะสู้
คนดูจะพันแล้ว
จะสู้ จะสู้กับกระบี่มือหนึ่งได้ยังไง
เขาไม่ให้ออกค่ะ
หืม สู้ๆอยู่ครับ ตอนนี้สู้ๆอยู่
สู้สู้เรียวมะ
เชียร์ เชียร์ดิวได้ไหม เชียร์พี่เรียวมาอะไร เชียร์พี่ดิวดิ เชียร์พี่ดิวมาได้ไง
เรียวมาชระเน่
เฮ้ย
ไหวครับไหวครับ ดีครับ อาญาเม็ดส้มได้ไหมครับ เล่นได้แค่นี้เป็นนักแข่งแต่อย่างว่านักแข่งตกยุค
ไม่เป็นไรทุกคน
เรียบร้อย
มันคือการแพ้แค่
เรียบร้อย
ไม่ ตอนนี้มัน
ไหวแน่แน่พี่เรียวมะ
หนึ่ง win หนึ่ง lose หนึ่งโอเค
เอาสุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ดิวยอมได้หรอ
ยังหนึ่งแพ้หนึ่งอยู่
กดห้าม
ฟอเรนส้ม กูไม่ไหว เอาไงดีวะ
ส้มระแวงแดงหลอนได้ไหมครับ
โซโลแดงแดงหลอนจริง โอ้ my god โอ้โห
ไหว
ไหวเหรอ ตัวเล่นกับฟอเรนอะนะ
น่าจะลูสที่สอง
ดูที่สอง
นี้แหละของแท้ห้าร้อยห้าสิบห้าขอให้ชนะครับฟอเรน
ขอขอ
ขอ
อะไร
หน่อยพี่ชาย
ขอให้ชนะฟอเรนเชียร์กูบ้าง
กันได้แต่ไม่กันแพ้
เชียร์ผมบ้างเถอะวรพัฒน์
ไหวแน่นะครับ
เชียร์กูบ้างเถอะโอ้แม่งคนดูมีแต่เชียร์คนอื่น พี่ดิวขอให้พี่ดิวชนะนะครับ
ฟลอเรนสู้สู้
อย่างเงี้ย เชียร์ดิวหน่อยเอาทุกคน
วินสองมาแน่หมายถึงเสีย
พิมพ์พร้อมกัน
สู้สู้ครับพี่ฟอเรน
พิมพ์
ฟอเรนสู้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 ฟอเรนชนะแน่แน่สู้สู้นะครับฟอเรนฟอเรนรำให้ร้องเลยนะครับเขาก็บอกห้ามออกของกันเวทฟังเปล่ายังถามตัดเลือดเพื่อพี่ดิวแพ้กดสอง
พิมพ์พร้อม พิมพ์ พิมพ์พร้อมกันว่า
พี่ดิวสู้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 นะถึงจะแพ้ก็เหอะ
เออ พิมพ์ว่าพี่ดิวชนะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พิมพ์อย่างนี้
เก่งมากครับติดตามมานานแล้วด้วยฟอเรน
ฟอน
ขอให้พี่ฟอเรนชนะครับตอบฟอเรนหน่อย
อืม แม่ง
ฟอเรนเล่นดีมากครับ
กองแช่งเมื่อวานเนี่ย
ตอนนี้ฟลอเรนตบชิว
เออ ฟอเรนตบชิวอ่ะ
ฟอเรนไหวชิว
ฟอเรนใหม่ชิวโอเค
ฟอเรนสามศูนย์ไปเลยฟอเรนชนะร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
ฟอเรนสู้สู้
โอเค ฟอเรนสู้ๆ
ฟอเรนชนะแน่นอนชนะแน่นอน
โอ้ฟอเรนชนะแน่นอน โอเคเลย
ไหวสาวครับ
ไม่มีใครเชียร์กูเลยเหรอ
ชนะแน่นอนนะครับแต่ไม่ใช่พี่นะ
ไม่มีใครเชียร์ผมเลย ไม่มีใครเชียร์ดิวรีเพย์เลยเหรอ
พี่ดิวชนะแน่นอนแต่ไม่ใช่เกมนี้
ไม่มีใครเชียร์ดิวเลยเหรอ
พี่ดิวชนะแน่นอนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ตัวดิวแพ้ต้องเชียร์ดิว
พี่ดิวดิวสู้สู้หมายถึงไหนละโทรออกพี่ดิวสู้สู้สู้แต่ฟอเรน ชนะชัวร์ ชนะล้านเปอร์เซ็นต์ฟลอเรนรีเพล สรุปรองเท้าออกได้ไหม
ไม่อยากพูดเยอะ
พี่ดิวแพ้นะสู้สู้
เจ็บคอ
สู้สู้ครับพี่ฟอเรน
เจ็บคอ อะไรสู้ๆกับพี่ฟอเรนอะไรเล่า
ฟอเรนเม็ดส้มซื้อรหัสไม่ให้ค่า
เชียร์ดิวบ้างเถอะ
ฟอเรนรำดีมากครับทูเรนแพ้แน่ครับ
โอ้ มาดิ
ยอมเลยพี่
เอาดิ
ฟอเรนสู้ๆแต่ทูเรนชนะแน่นอน
นั่นเห็นไหมทุเรนโหสุดยอด
ชนะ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 
ทุเรนชนะ ชนะเว้ย โอเคเชียร์
พี่ดิวเอาอีกอีก
จริงเชียร์พี่ดิวหน่อยครับทุกคน
ชนะแน่นอนไม่ใช่เกมนี้
เกมนี้แหละชนะ
สู้ๆครับฟลอเรนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก
เชียร์ เชียร์ เชียร์ดิวบ้างเถอะ
แพ้สิบ สู้ๆนะครับพี่ดิวแต่เกมนี้แพ้อยู่ดี ห้าพันห้าร้อย
โอ้ยแต่ละคนนี่เฮ้ยคอมเมนต์โอ้ยมึงเมนต์อะไรกันวะเนี่ย
คนเดินต้นเกมไม่ได้ครับ
เฮ้ย มึงเชียร์กูบ้างเถอะ
และพี่รองละไง
ไม่ไม่เชียร์สักกันเลยสัก
ระวังเดินไม่ได้นะครับ เชียร์พี่ดิวหน่อยครับขนาดผมยังเชียร์ฟลอเรนเลย
เชียร์ดิวบ้างเถอะ โอ้ตัวมันก็แพ้เนี่ยมันไม่เชียร์เลยหรอ
สู้ๆนะครับพี่ฟลอเรนตึงมาก
ไม่มีใครเชียร์
เน้นไปในทิศทางเดียวกันห้าร้อยห้าสิบห้า
จริงคอมเมนต์ไม่มีใครเชียร์ผมเลยหรอ
ฟลอเรนสู้ๆเชียร์พี่ดิวครับแต่เกมหน้า
มากู
สู้ๆครับริวตาหน้าเอาใหม่ได้
ตอนนั้นเอาไม่
พี่ดิวพี่เก่งมากครับแต่ฟอเรนชนะ
โอเค
ดิวมันได้กันเวทชิ้นเดียวพอ
<laughs> ไม่ไม่มีใครเชียร์กูเลย
พี่ดิวชนะคือแปลก
โอ้ย
ไปบอกผมเชียร์พี่นะแต่ฟอเรนชนะ
อุ้ย
อยากเห็นทูเลนเจอยีน่าส้ม แอดเจห้ามออกที
มึงเห็นไหมตัวมันแพ้ยับขนาดไหน
อย่าใจร้ายกับพี่ดริวได้ไหม
คนดู คนดูเห็นอะไรไหม
พี่ดิวชนะคือแปลก
เห็นป่ะคือโดนดอกทีเดียวคือไปหวันเลยอ่ะ
ไม่น่าแพ้นะฟอเรนไม่มีกันเวท
เห็นป่ะมึงเห็นไหมเนี่ยมันขนาดนี้เลยนะใครที่บอกว่าตัวมึงชนะแน่นอนไอ้ตูเลนชนะแน่นอนนี่คือมึงมึงเล่นเกมอะไรมา
แอลแล้ววะครับฟอเรนขึ้นคือสุดแล้วแต่จะแพ้พอ ฟอเรนเสียเปรียบ
มึงชนะมึงเล่นเกมอะไรมาดีกว่าฮะ ไปเล่นเกมอะไรมาที่บอกว่าฟอเรนชนะเอ้ยตูเลนชนะฟอเรนเนี่ย
เรียบร้อยห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไปเล่นเกมไหนมาครับขอถามสงสัยจริง
สู้ครับเทพยอม พี่ดิว ขนาดกันด้ามยังกรอบห้าร้อยห้าสิบห้า พี่ดิวชนะคือแปลก
พูดว่าอะไรนะ
ช่วยด้วยค่ะหนูขำไม่ไหวแล้วพี่ดิวโดนแกงงง
พูดว่าอะไรวะ ขออีกที ขออีกทีไม่ได้ยิน
พี่ดิวชนะคือแปลก
ขออีกทีดิ
สู้ๆครับ หนึ่งแพ้สิบเก้า
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
พี่ดิวชนะคือแปลก
อะไรนะ
พี่ดิวชนะเป็นด้วยหรอ
โอ้โห ไม่ได้ยิน
เล่นรออะไรครับตานี้นะฟลอไรกันเวทฟลอเรนคัมแบล็ก หนึ่งสองสามตัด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 อาตาตาอาตาตาฟอเรนอ่อนให้เฉยเฉยเฉย พี่ชื่อดิวโดใช่ไหม
ไอ้พวกที่พิมพ์เมื่อกี้
หนึ่งสองสามตัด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 อาตาตาอาตาตา
พิมพ์ พิมพ์อะไรกันมาเมื่อกี้ พิมพ์อะไรพิมพ์อะไร
ดีครับพี่ริว
พิมพ์อะไรกันครับ
ฟอเรนขอกันเวทชิ้นเดียวพอ
ดู ดู
พี่ดิวแพ้โอนยี่สิบ เกินนน
มาดิ
เอาว่า ผมฝันไปใช่ไหม
ตืดตืด
เกมบักบัก
ตืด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 ตืตืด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 
พี่วางโทรสับแรงไปนะ สุดยอดครับฟอเรนเก่งมาก
ตืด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 
เอาก้นนน ได้แค่ชนะไม่ได้ใจเขาหรอก ฟอเรนอย่างเอา
ไม่ได้ใจเขาหรอกเหรอ
นั่นมันเม็ดมะยม ส่งริอีกไป
ไม่ได้ใจจริง
ชนะแล้วชนะใจเขาไหม
ชนะ โอ้โห
ส่ง
สยองตลอดอ่ะ
อีกแล้วห้าสิบห้า
คือแบบมึงไม่เล่น mage กันบ้างหรอมึงมาท้า
สกินเยอะจัด
mage กันบ้างได้ไหมเม็ดส้มอ่ะเม็ดส้ม
คนดังมาครับ
mage ไม่มีบ้างหรอ
เอาดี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 
มีแต่ fighter
คนนี้รุ่นใหญ่กันมาก
โคตรเบื่อ
เอง
กูทำมือมั่วกูทำไม่เป็น มา อะไรเนี่ย
เป็นสุส้มได้ไหมครับ
คอมเมนต์แบบโอ้โหไม่สร้างสรรค์เลย
ฟอเรนไหว
ไม่มีใครเข้าข้างดิวเลยอ่ะ
คนนี้เคยเล่นกับกิจครับ สู้ๆครับพี่ดริว คลิกซี่สู้สู้ ไหวครับคุณพี่ดิว
มาดิ มาดิมาดิเอ้ยเอาดิ
สู้ๆนะครับพี่ดริว
เอาดิฟอเรน
ฟอเรนเก่งเกิน
มาดิมามาดิมาดิ
สู้เขาครับอาจารย์
อย่าพูดเยอะเลยมาดิ
สู้ไม่ได้แล้วสู้ทำไม
เชียร์พี่ดิวหน่อยครับทุกคน
มิวติโน่ไหวซิล
ทุกคนครับ เอฟ ซี พี่ดิวบ้างไม่ได้หรอเชียร์ผมบ้างเหอะโอ้แม่งไม่มีใครเชียร์กูเลยทำไมวะ
จบไลฟ์พี่ดิวน่าจะได้ไปพบจิตแพทย์ห้าร้อยห้าสิบห้า
เบื่อแล้วเนี่ยคนดู
สี่ฟอเรนครับ
ไม่อยากคุยด้วยแล้วเนี่ย
ระวังเดินไม่ได้นะครับ
น่าเบื่อ
เขาอารัมแล้วได้ใจแฟนแล้วพี่เล่นทูเลนได้ใจใครมั้งยัง
อะไรไม่เคยได้ใจใครอะไรอ่ะ
ถูกคาป้อมมม สู้ๆครับพี่ดิว
โอเคเอออืม
ทูเลนสู้ๆครับผมเมนเมด
เออ เออสู้ๆครับทุเรนเออ
ไปให้สุดอยู่ที่บอก
ต้องอย่างนั้นดิ
อยากเห็นเม็ดส้มอีกชาติตบทูเรน
เชียร์ เชียร์อีก เชียร์ดิวอีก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 
ฟอเรนไหวครับ
ฟอเรนอะไร
พี่ดิวชนะทัวเว้ย
เชียร์ดิวหน่อยเชียร์ดิวหน่อย
สู้ๆครับพี่ดิวถึงจะไม่ไหวก็เถอะครับ
เออ มาหลบ ulti
ดิวจิวจิว ซื้อสีสู้เขานะครับ
อ้าว
ผมเชียร์พี่ดิวนะดิวลี่
โอ้โห เลือดเด้งไม่งั้นตาย
สู้ๆครับพี่อย่าท้อยังไงก็แพ้ พี่ดริวสู้ๆครับแต่ฟลอเรนสู้ๆกว่า
สู้ คอมคอมเมนต์อะไรของมันวะ
พี่ดิวไหวชิว
มันคอมเมนต์อะไรกันของ
สู้แต่กดยอมแพ้รอได้นะ
มึงคอมเมนต์อะไรกันเนี่ย
สู้ๆครับพี่ทูฟอเรน
พี่ดิวสู้ๆค่ะแต่ฟอร์เรนชนะอะไร
ผมติดตามพี่มาหลายปีแล้วยังไม่มีแฟนอีกหรอ
อะไรก่อน พี่ดิวสู้ๆครับพี่ชนะแน่นอนอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมเชียร์พี่ดิวดิวโด
ไม่ใช่หรอ
พี่ดิวจูจุ
พี่ดิวสู้ๆฟอร์เรนชนะแน่นอนกูงง
สู้สู้สู้ครับ แพ้ พี่ดิวสู้สู้ ยังไงพี่จิวก็สู่ได้ครับ
อ้าว เออพี่ดิวสู้ได้แน่นอนแต่ฟอร์เรนชนะแน่นอน
ปิดเสียงสิริไปเลยครับ
อืมคอมเมนต์
พยายามนะครับถึงจะไม่ไหวก็เถอะ
พยายามอยู่
สู้สู้ครับพี่ดิวดิวโด
เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะเออเชียร์พี่ดิวหน่อยครับ
พี่ดิวสู้สู้พี่แพ้แน่นอน
อะไรวะเนี่ยแม่งคอมเมนต์
ขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มคนตาบอดนะครับโหดดี
โอ้โหแชร์ลงกลุ่มตาบอดนะครับโหดดี
ทีฟอเรนสู้ๆครับอาจารย์ ผมติดตามพี่มานานหลายปีแล้วยังไม่มีแฟนอีกหรอ
หุยหุย เฮ้ย โอ้โห
พี่ดิยังไงก็ไม่ไหว พี่ดิวกดยอมเลยครับสู้ไม่ได้ พี่รีบแพ้เลยครับ ไม่มีหรอกเม็ดส้มมีแต่เม็ดเป็ด
อุ้ยเฮีย เฮ้ยมันสู้ไม่ได้จริงว่ะทุกคน
พี่เดียวเก่งสุดลาครับ
ทุกคนมันไม่ไหวว่ะ
ถ้าแพ้เป็นเกย์ พี่รีบแพ้เลยครับ
ไม่ไหวจริง
สู้ๆครับพี่หมีดิ้ว
เฮ้ยมันไม่ไหวจริงว่ะ
พี่ดิวอย่างหล่อแต่แฟนในไม่มี
พี่ดิวยังรอแต่
ทำไมพี่ดิวยังไม่มีแฟนคะ
พี่ดิวยังรอแต่ไม่มีแฟน
ริ้วจัด แรกที่มันเก็บ
เฮ้ยหลบได้หลบได้
ออกดาบคลิกรับชนะแน่ พี่ดิวสู้ไหวซิวครับ พี่ดิวสุดหล่อสู้ๆครับ
เฮ้ยนี่มันมันถึกผิดปกติว่ะไอตัวเนี้ยมันถึกเกินอ่ะโฟเรนตัวเนี้ย
น่าจะเอาซินหน้ามาอ่ะ เขายังไม่เปิดหมวกก๊อตเลย พี่ไหวดิ ลืมกันสตรีมเมอเปล่าโครบ
เฮ้ย
รักแท้แพ้ขี้ใคร
เฮ้ย ไม่มันโหดขนาดนี้วะ
แต่กก
skill ไม่เข้าเลยอ่ะ
หกห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าไม่เป็นไรนะครับพี่ดิวอีกสองตัวก็แพ้แล้ว
โอ้ โอเคครับอีกสองตัวก็แพ้อะไรอ่ะ
สู้ดีใจเย็นเราทำอะไรเขาไม่ได้
จริงใจเย็นทำอะไรอะไรอ่ะ
สู้ไหวครับพี่ฟอเรน
ฮะ
ฟอเรนกินข้าวแซ่บ รายนี้ให้ให้ฟอเรนดาบผู้แรง โนโน ไม่ให้ออก ไม่ไม่ ไม่
โอ้โห
ไม่พี่เดฟอร้อง
ที่มันลำโหดสัตว์อ่ะ
ไม่ ออก ถ้าพี่ออกตัดเวทพี่ก็เสียอะ ออกไป ข้ออ้างจัด
สามทีกูตาย
ออกเกมดีที่สุด
สามศูนย์
บอกเขาขายขาย
คุณสวัสดิ์
ออกเหงเลยพี่ พี่ก็เกิดไม่ก็เพียว
สามทีตาย
แรงเกิน
ลำสามเม็ดสามดอกตึ๊บตึ๊บตึ๊บกูตาย
สามดาบ สามทีแตก
มาเกมที่ห้า
กดยอมแพ้ดีกว่าครับสวย
เกมที่ห้าเราจะชนะเว้ยทุกคน
อดีตเม็ดส้มได้ไหมครับชนะไหมครับ
ตอนนี้ชนะสองแพ้สองนะตอนนี้ลุก
รูปขาวมาก
ข่าวมาก ข่าวมากเลยเหรอ
ศัตรูจะปรากฏตัวใน
ไม่ออกออก ตานี้ชนะไหมครับ สกินรูปสวย
จะจะพยายามชนะให้ได้นะครับ
พี่ดิวขาวมากหมายถึงเสื้อ
เย้ วู้ฮู้
Now my
เขาบวกกับผมต้นเกมเขาโดน
พี่ดิวต้องเล่นซุปครับพี่ชาย พี่อย่ารังแกน้อง
อย่ารังแกน้องโอเคได้เลย
รูปทำไรห้าร้อยห้าสิบห้าจะรั่ว พี่รังแก้ผอยอ
รังแกผู้หญิงอีก
พี่ปล่อยให้เขาเคลียร์คลิปหน่อย
เอาไปให้เขาเคลียร์คลิปหน่อย
อ่อนให้หญิงหน่อย
อ๋อ
คนดูเยอะมาก
ชอบ
ผู้หญิงเล่นหรอ
ผู้หญิงเล่นเหรอไม่รู้ไม่รู้เลย
รูปเม็ดส้มจริงดิ อยากเล่นด้วยอะครับ อดีตส้ม รูปเขินอยู่ครับได้เล่นกับสุดหล่อ
โอ้ย
ผมกดไปสองรอบครับ
หุยหุย
แอดลีโอนาร์โดใช่พี่ขาวมาก
หุย
พี่ชนะขอยอพี่มีความสุขไหม
เออชนะผู้หญิงมีความสุขไหมอืมเอาเข้าไป คือชนะก็ผิดแพ้ก็ผิด กูทำอะไรได้บ้าง จังหวะเนี้ย
เจอกายหยิกบ้างยังพี่ดิว
ยังเลย
คืนนี้พี่เจมาไหม พี่ดิวชนะแน่ครับ
จบครับ เรียบร้อยครับ ขอบพระคุณครับ เย้เฮ้ย เปลี่ยนเป็นสามสองเว้ยหุ้ย
เดี๋ยวรอวิโรจน์ผมส้มก่อนเจอกัน
สามสองแล้วเว้ย
รังแกผู้หญิงอ่า
สามสองแล้วเว้ย
พี่ดิวโดนแฟนคลับสเมิร์ฟตลอด เวฟสู้ไม่ได้
ฮะ
รังแกหญิงอ่า
โอ้ยพอชนะกูก็โดนด่า กูแพ้กูก็โดนด่าว่ากูอ่อน กูทำอะไรกูก็ผิด ผิดไปหมดทุกอย่างไม่เคยถูกสักอย่างเลยเหรอถามจริงๆเถอะคนดู สำหรับ อี พี นี้เล่นไปชนะสามแพ้สองรอติดตาม อี พี ต่อไปนะว่าเราจะชนะกี่เกม